สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องนอนมาเมืองด้วยการเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ ตั๊กแตนปาทังก้า วันนี้ค่ะพี่น้องเลี้ยงง่ายง่าย อันนี้ไข่น่าสิอยู่ในประมาณจักสี่ขีดเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ คงเป็นไผ่แยงที่เย็บอยู่นี่ขนาดอยู่ในสองเมตรแล้วก็ กว้างเมตรสามสิบจังซี่นะ ยาวสองเมตรค่ะพี่น้อง นี่คือตั๊กแตนปาทังกานะคะ มันจะมีอยู่สองรุ่นที่ออกมาค่ะพี่น้อง มอง รุ่นหนึ่งก็สีนี่ละซ้ำนี่อีกรุ่นหนึ่งนี่กำลังหลอกขาบนี่ใส่ปีกพี่น้อง มันจะออกห่างกันอยู่ประมาณจัก สามมือ มันออกห่างกันสามมือพี่น้องมองได้ที่มีแดดแน่นี่มันจะออกมาจุ่มกันอยู่สิ เลี้ยงง่ายง่ายพี่น้อง กินแค่หญ้า แล้วก็ใบตองกล้วยก้านพร้าวเฮือนไผมีก้านพร้าวก็ตัดลงมาให้กินโลดพี่น้อง มันเลี้ยงง่าย แต่เราก็เสริมอาหารเสริมโปรตีนให้มันนำนี่คือหัวอาหารนี่ มันออกมากินจั่งซี้พี่น้อง เต็มอยู่ จะใส่ถาดใส่อิหยังก็ได้ ที่เราจะมาวาง ใส่หัวอาหารให้มันกินนะคะพี่น้อง เลี้ยงง่ายค่ะนี่ ตรงนี้มันจะเป็นชายคาบ้านค่ะมันจะมี แสงแดดแน่บ่แสงแดดแน่มันจะรำไรเนาะแสงแดดพอ อ่อนๆแต่ว่าเขาจะ ชอบแสงแดด นี่ เห็นบ่มันจะเกาะกันเต็มนี่ล่ะคือไข่ประมาณสามสี่ขีดพี่น้อง มันจะใหญ่ต่างกันอยู่มันออกห่างกันแค่สามมื้อแต่ว่ามีความแตกต่าง ถามว่าเมืองอีกเทื่อนึงว่าประมาณอีกจัก สี่ห้ามื้อมันจะถอดปีกหลายบ่แต่ว่านี่นี่คือรุ่นน้อยอยู่ค่ะ รุ่นที่คลอดวันที่สิบสองสิบสามสิบสี่นี่นี่คือรุ่นนี้นะคะ ยังบ่ทันถึงเดือนได้คลอดในเดือนนี้นะคะน่ะ ตรงกองนั่นก็เป็นกองหัวอาหารนะคะที่ให้เขากิน มันจะกินอาหารช่วงประมาณ สามโมงเช้านี่เริ่มเริ่มกินนะ เริ่มกินเริ่มขยับตัวเริ่มมากินอาหารนะคะ จอกหลาย นะคะแล้วก็มาช่วงกลางคืนอีกเทื่อหนึ่งเขาจะกินอาหาร นี่ อันนี้คือเห็นบอก หลอกขาบถอด ปีกแล้วห่างกันแค่สามมื้อนึงพี่น้องอันนี้ออกช่วงวันที่ ที่แปด ที่เก้านะมันจะพักกันอยู่สองสามมื้อ นะคะ ง่ายทุกอย่าง แล้วจะให้เมืองคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องให้กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะเดี๋ยวสิมาถ่ายทำให้เมืองคลิปต่อไปว่ามันง่ายขนาดใดบ่หาแต่กรงใหญ่ก็ได้พี่น้อง กรงประมาณนี้เฮาลงทุนเย็บเองเนี่ยมันก็บ่ได้ใส่ต้นทุนอิหยังหลายค่ะ นี่แหละค่ะ เขาจะก่อกันอยู่เป็น พวกนี้เห็นบ่ค่ะ นี่